<laughs> ครับให้อาหมวยอาหมวยไปซื้อครับเมื่อวานนี่อาหมวยไปซื้อเครื่องซักผ้า ไปซื้อเครื่องซักผ้าบัดนี้ ได้กล่องกระดาษ กล่องเครื่องซักผ้าอาหมวยเอามาเฮ็ดเป็นบ้านกระดาษเวลาใส่เปิดหน่อยล่ะเปิดมึงดูเอาเปิดมึงดูเอาเปิดจังไดล่ะนั่นบ่ประตูว่านโอ้ <laughs> เอามาเฮ็ดเป็นบ้านกระดาษครับเปิดออกดูครับเปิดดูใส่ห้องนอนเป็นจังได โอ้เข้าไปนอนได้บ่ครับเอาเข้าไปนอนให้เบิ่งดู
นอนไม่ได้มันแตก
เออบ่เป็นหยังลองดูล่ะลองดูเอาเข้าไปดู
แตกว่ะ
ผู้ใดอยากได้บ้านกระดาษคืออาหมวยแน่พุ่นน่ะ ค่อยๆค่อยๆนั่งลงได้อยู่ <laughs> ไม่มีปัญหาโอ้ เออกดไลค์ให้หน่อยครับบ้านกระดาษอาหมวยครับ จาก กล่องของเครื่องซักผ้าโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แตกว่ะมันแตกมันได้สิ มันได้ยินเสียงแตก
บ้านกระดาษของอาหมวย <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ ครับเพื่อนๆผู้ใดอยากเฮ็ดเครื่องมวยก็ได้ครับ อืมโอเคครับบ๊ายบายครับ